ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลชายเนชั่นส์ลีก 2024 วันที่ 6-7 มิถุนายน อิหร่านแพ้บราซิล 1-3 เซต 19-25 25-22 16-25 23-25 บัลแกเรียแพ้เยอรมนี 1-3 เซต 24-26 25-22 16-25 16-25 โปแลนด์ชนะตุรกี 3-0 เซต 25-19 25-12 25-19 คิวบาแพ้เนเธอร์แลนด์ 1-3 เซต 24-26 25-21 20-25 22-25 สหรัฐอเมริกาแพ้อิตาลี 0-3 เซต 23-25 24-26 20-25 แคนาดาแพ้อาร์เจนตินา 1-3 เซต 18-25 25-22 21-25 20-25 สรุปตารางคะแนน 8 อันดับแรก อันดับ 1 โปแลนด์ อันดับ 2 อิตาลี มีทีมละ 15 แต้ม อันดับ 3 สโลวีเนีย อันดับ 4 ญี่ปุ่น มีทีมละ 13 แต้ม อันดับ 5 บราซิล 12 แต้ม อันดับ 6 ฝรั่งเศส 11 แต้ม อันดับ 7 แคนาดา อันดับ 8 คิวบา มีทีมละ 10 แต้ม